ดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับสูตรวัดใจของเรานะคะ เมื่อวันที่ 1 นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ ก็ไปชมพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า นอยเฉพาะกิจ 725 นะคะ แล้วก็ 18 นะคะ นอยพิเศษนะคะ 240 นะคะ 90 นอยปกตินะคะ 220 นะคะ 46 นอย VIP นะคะ 595 14 ใครฟังแอดจบบ้างคะเมื่อวานเนาะแอดบอกว่า0น่าจะยังคงมาอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครได้ฟังแอดอธิบายจบนะคะ ก็คงจะได้ไปนะคะ พี่น้องจ๋า แอดบอกว่า0น่าจะยังมาเนาะ ก็รอบแรกนะคะ 725 นะคะ 7 มาวิ่งนะคะ แอดเจาะไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋า นอยพิเศษนะคะ 240 นะคะ 90 นะคะ แอดเขียน 02 2 ครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ยเนาะ ก็ มานะคะมาวิ่งรูด0นะคะ มาวิ่งรูด0นะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้า0นะคะ แต่ว่าแอดเจาะไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋า03 แล้วก็ 05 นะคะ 09 ก็เจาะไม่ถึงนะคะ มาแค่0นะคะ นอยพิเศษนอยปกตินะคะ220นะคะ220นะคะ แอดมี002นะคะ ตัวไม่ได้อัดนะคะ ก็เข้าไปนะคะ46นะคะ6มา4มานะคะ แอดมี64ตัวฟันตัวอัดนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าเด้งบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับนอยปกตินะคะ นอย VIP 595 นะคะ 595 แอดไม่มีนะคะ ล่าง 14 นะคะ 14 แอดไม่มีนะคะ สรุปนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋า นี่มาหมดทุกตัวนะคะสำหรับเลขวิ่งเลขรูดของแอดนะคะพี่น้องจ๋ามาทุกตัวนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดนะคะพี่น้องจ๋าตัวเจาะก็จะเข้ายากหน่อยนะคะ สำหรับ เลขวิ่งเลขรูดนี่ มาดีมากนะคะพี่น้องจ๋า นี่ นะคะก็สำหรับใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 2นะคะ วันที่2ตุลาคมนะคะ 2564 นะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ วันนี้มาพร้อมกับเน้นรอบให้ด้วยนะคะวันนี้เนาะ ก็เพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่เป็นไรนะคะพี่น้องจ๋ารับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็เข้านะคะ71นะคะกับเลขธูปนะคะปู่อนันตนาคราชนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็ลงให้แค่คลิปเดียวนะคะสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เอาเลขวิ่งรูดไปก่อนนะคะ1นะคะ0 2 8แอดก็จะพาเจาะ1กับ0นะคะ1 0 1 2นะคะ1 3 1 4 1 5 1 6นะคะสำหรับ ตัวเจาะนะคะก็จะเข้ายากหน่อยนะคะสำหรับเลขวิ่งเลขรูดก็สายวิ่งสายรูดก็จัดเลยนะคะพี่น้องจ๋าส่วน0นะคะก็จะมี01นะคะ03นะคะ06นะคะ07นะคะแล้วก็08นะคะพี่น้อง ชุดกันนะคะกันด้วยเนาะ กันก็จะมี2 4 7 4 73 28นะคะสำหรับชุดกันนะคะ ถ้าชอบชุดกันก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าไปกลับด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ตัวที่ฟันที่อัดให้นะคะ เน้นรอบนี่ก็ไม่ค่อยชัวร์นะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ทำตามกำลังรายวันนะคะ เน้นรอบนะคะแอดก็จะลองเน้นให้ดูนะคะสำหรับพี่น้อง FC ที่ขอมานะคะ พี่น้อง ศูนย์นี่คิดว่าน่าจะมารอบ VIP นะคะ แอดก็จะให้ไปทั้ง1แล้วก็0นะคะ ปกตินะคะ บวก VIP นะคะ2รอบนี้นะคะ พี่น้อง ถ้าชอบก็จะตามตั้งแต่นอยเฉพาะกิจก็ได้เนาะก็เน้นไปที่4นอยเหมือนเดิมนะคะ4นอยนะคะ นอยเฉพาะกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็นอย VIP นะคะ4นอยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าแต่แอดลองเน้นให้ดูเนาะ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะตามรอบนะคะ เน้นรูด1กับ0นะคะ เน้นรูดนะคะ พี่น้องจ๋า1 0สำหรับตัวชอบนะคะ ก็จะชอบ1 2 2 1นะคะ1 4 4 1นะคะตัวมาแล้วก็อาจจะมาอีกได้เนาะ1551นะคะ ส่วน0นะคะแอดชอบ0330นะคะ0770นะคะ0880นะ แล้วก็ ตัวกันชอบ24นะคะ แล้วก็73นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ